นักร้องดัง “หมู MUZU ระบายความในใจหลังพาแม่ไปทานข้าวแต่เจอร้านกดดันให้ขึ้นไปร้องเพลงประกาศชัดไม่ไปอีกแล้ว เรียกว่าทำเอานักร้องนักแต่งเพลงชื่อดัง “หมู MUZU เจ้าของเพลงฮิตเข้ากันไม่ได้ทนไม่ไหวจนต้องออกมาระบายความอึดอัดกับสถานการณ์ที่ต้องพบเจอหลังได้พาคุณแม่ไปทานข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแต่กลับถูกทางร้านกดดันให้ขึ้นไปร้องเพลงทั้งที่เจ้าตัวได้ปฏิเสธไปแล้วโดยนักร้องดังได้โพสต์เล่าเหตุการณ์ผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าข้อเสียของการเรียกศิลปินไปทานข้าวกับแม่ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีโดยใช้เสียงปรบมือของคนดูเป็นตัวบังคับก็คือผมจะไม่ไปร้านนั้นอีกเมื่อชั่วโมงที่แล้วในร้านนั้นผมอาจจะต้องยอมขึ้นไปด้วยความเอ็นดูนักดนตรีและถูกเสียงปรบมือของทุกโต๊ะบังคับโดยที่นักดนตรีเป็นคนบิ้วแต่ท้ายที่สุดมาคิดดูผมจะต้องขึ้นไปทำงานโดยพลการแบบนี้อีกกี่ครั้งโดยการบังคับที่พวกเขาคิดว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่ารักแต่ผมบอกไปแล้วว่าผมมาพักผ่อนและเสียงไม่พร้อมเขาก็ยังทำกันร้านนนทบุรีผมเริ่มไปร้านนี้ตอนนี้จะเป็นครั้งที่ห้าละมั้งแต่จากนี้ผมจะไม่ไปอีกแล้วเพราะพอกลับมาคิดดูว่าใครๆก็ใช้วิธีนี้บังคับเราขึ้นไปเวทีได้หมดก็แย่เลยถ้าเราไม่ขึ้นก็หาว่าเรายิงเราไม่รู้เลยว่าความจริงเป็นอย่างไรตัวอย่างเช่นเจ้าของร้านอาจจะรู้จักนักดนตรีว่าโต๊ะนี้คือพี่หมู MUZU แล้วก็เลยบังคับให้นักดนตรีเรียกเราขึ้นไปให้ได้ก็เป็นได้ทีแรกน้องมาสวัสดีและถามและถามที่โต๊ะว่าพี่หมูขึ้นไปร้องเพลงให้หน่อยได้ไหมครับผมตอบไปแล้วว่าขอไม่ขึ้นเพราะผมไม่พร้อมขอบคุณมากที่เป็นแฟนเพลงผมสุดท้ายเขาก็ใช้วิธีกดดันให้ผมขึ้นได้จริงๆผมไม่ได้โกรธหรือรู้สึกร้ายต่อทั้งนักดนตรีและเจ้าของร้านนะครับตรงกันข้ามผมมองว่าผมเป็นผู้ด้อยและอ่อนแอที่รู้สึกว่าใครจะมาทำกับผมบังคับผมสั่งผมโดยใช้วิธีที่ดูน่ารักนุ่มนวลยังไงก็ได้หรือบางทีเราเจอคนร้ายๆก็อาจจะบังคับแบบเร็วๆที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้แค่นั้นเองเราก็แค่เอาตัวออกมาจากที่เหล่านี้กลับมาอยู่ในที่เล็กๆของเราดีกว่าลาก่อนครับร้านที่น่ารักท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายส่วนใหญ่บอกว่าเห็นใจและเข้าใจความรู้สึกของนักร้องดังเพราะบางครั้งศิลปินก็อยากจะมีเวลาพักผ่อนส่วนตัวบ้างอาทิเข้าใจความรู้สึกครับพี่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าใช่ค่ะหลายๆครั้งที่ศิลปินไปกินไปเที่ยวเพื่อพักผ่อนตัวเองกลายเป็นว่าไปไหนก็ต้องทำงานต้อง entertain ตลอดมันก็รู้สึกเหนื่อยเนาะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเจ้าของร้านเขาจะรู้ตัวหรือยังนะว่าได้สูญเสียลูกค้าที่น่ารักไปเรียบร้อยแล้วคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าปฏิเสธแล้วยิ่งไม่ควรมากดดันนะครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเห็นด้วยสุดๆไปเลยค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าควรมีพื้นที่ให้ศิลปินไม่ว่าจะใครก็ตามเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ